ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้า เป็นเส้นป๊อกนะ อืม ก่อนอื่น ขอชิมแบบไม่ปรุงก่อน อืม อืม ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ เป็ด เป็ดไม่เหม็นเลยเอาจริง หืม อร่อยมาก แฟนคลับโซเดียมอย่างเรา ต้องปรุงจ้ะ ไปปรุงก่อนแป๊บหนึ่ง เธอเห็นน่องเป็ดฉันไหม มา มากินกันเลย อืม คือเอาจริงนะ เคยเห็นแต่พี่มาวินเขากินบะหมี่ปอกๆเป็นตาแซ่บมากเลย ลองซิวันนี้มันจะเป็นยังไง อืม อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เป็ด อืม ที่สุด ดูเส้นเขาดิ อืม เส้นฉ่ำมาก อืม หอมมากแม่ ดู อืม จะกินยังไงวะเนี่ย อ่ะ นี่เลยก็แล้วกัน อืม ไม่มีกลิ่นสาบเป็ดเลยจ้า ทำไมถึงทำอร่อยขนาดนี้ อันนี้หญิงสั่งกับน้องพรีม เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ตรงนี้ ทักหาน้องเขาตลอดเวลาได้เลย ตอนนี้เขามีสาขากระปง กับกูชัย แล้วก็กำลังจะเปิดที่เชอรัตเร็วๆนี้ ไม่ผิดหวัง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่จริงใจอ่ะ อืม อืม แม่เว้ย อืม ฉันหลงรักก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ อืม อืม มันเข้ากันมากเลย ก๋วยเตี๋ยวแห้งกับบะหมี่ปอกๆ อืม ให้ดูเขาให้สิ ให้เยอะมาก จะกินหมดไหมอะ อืม สักคำ อืม อ๋อที่บอกพิกัดเมื่อกี้ที่มาเลเซียนะ อืม อืม ที่สุด เกินคำบรรยาย อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ อืม แฟนคลับก๋วยเตี๋ยวต้องไปลองร้านนี้เลยจ้า จริงใจสุดๆ อืม